ผมขาวมั่นใจ เอ้ชุติมาเลือกใช้แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์
ถึงเวลาแล้วค่ะต้องมากลบหงอกนะคะเพราะว่าเนี่ยมันขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะสำหรับใครที่ซื้อดีแฮร์ไปแล้วนะคะถ้าทำครั้งแรกนะคะสามารถทำได้ทั้งหัวเลยเพราะจะกลบหงอกทั้งหัวแต่พอที่แบบสักสิบสี่วันอะไรเงี้ยนะคะก็กลบเป็นบางจุดได้นะคะผมยาวก็หมักไว้สิบนาทีนะคะผมสั้นห้านาทีแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็เป็นแชมพูด้วยนะคะให้ดูขวดนิดนึงค่ะมีสีสีนะคะนี่นี่ค่ะช่างกดให้ดูเลยว่าเป็นยังไงคะมันผสมกันแล้วยังไงกดลงกดให้ดูในมือได้ไหมคะ <coughs> มี <coughs> นะคะ มีทั้งหมดนะคะเอาเห็นนะคะมีทั้งหมดสี่เฉดสีด้วยกันค่ะ อันนี้ของเอ๊เป็นสีดำธรรมชาติเพราะว่าผมเอ๊ดำเนาะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล ธรรมชาติน้ำตาลปลากระแดงแล้วก็น้ำตาลปลากระทองสีสีด้วยกันค่ะ นะคะเนี่ยค่ะขยี้แทนแชมพูไปเลยค่ะข้อสำคัญที่ชอบที่สุดคือไม่มีกลิ่นแอมโมเนียไม่ฉุนนะคะไม่แสบตาและก็เกาได้เลยค่ะเนี่ยให้เกาให้ดูเลยค่ะช่าง เกาได้นะคะไม่แสบหนังศีรษะนั้นใครที่เป็นขี้รังแคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะคะ
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร